ใช่
หมุน
ใช่ค่ะ
น้ำดัน
อืม
ดีจ้า
ดีจ้า แล้วก็ยังไงคะ
คุณ
อืม
พัน
ใช่ค่ะ
เนโต
อืม
บาได้มาโบน้ำมัน
ค่ะ
ดีจ้า
ถูกต้องดีจ้าค่ะ
อืม
อืม
นานัน
แล้วมันตัว
ดีจ้า
จ้า
โพมานันโบมานันโบ
อ๋อ
เน
ใช่
นมบู
ค่ะ
เดนานัน
อ่า
ปุนวันด
อ่ะ จบแล้วเหรอคะ จบแล้วยังมีอีกไหม
นี่
อ่ะ เล่าต่อค่ะ เล่าต่อ
ดีจ้า
ค่ะ
มูน
อืม
มันนานัน
ค่ะ
นาบุญนานาโบุญ ปู
อ๋อ
ตัวมานัน
อืม จบหรือยังคะ
ตัวเด็ก
จบแล้วขอบคุณค่ะก่อน
ดีจ้า
ขอบคุณ ค่ะ <laughs> น่ารักจังเลยเก่งไหมคะ
เด็ก
อ่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ อ่า
ดี